สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผม MangoMan และคลิปนี้คือการสปอยหนังดีอีกเรื่องหนึ่ง Greyhound นำแสดงโดยพระเอกรุ่นใหญ่โคตรคุณภาพ Tom Hanks เรื่องราวของกองทัพสหรัฐที่ต้องสู้กับเรือดำน้ำเยอรมันคำเตือนครับเรื่องนี้ต้องตั้งใจดูมากๆ เพราะว่าหนังจะใส่ข้อมูลมาไม่ยั้งชนิดไม่ให้พักหายใจ แต่โคตรสนุกก่อนชมคลิป ผมขอทุกคน 77 ไลค์เป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะครับ หนังจะสนุกแค่ไหนก็ไปดูกันเลยครับ ในชั่วอายุเดียวมีถึง2ครั้งที่เราต้องเผชิญกับหายนะของสงครามโลก2ครั้งในชีวิตเราที่อำนาจของโชคชะตาได้แผ่ขยายไปยังทั่วท้องมหาสมุทรเพื่อนำสหรัฐอเมริกาเข้าสู่แนวหน้าของสงคราม เรือสินค้าของเราชาวอเมริกันต้องมีอิสระในการขนส่งสินค้าของอเมริกาเข้าไปยังท่าเรือของสหายเราและเรือสินค้าของเราต้องได้รับการคุ้มครองจากกองทัพเรืออเมริกันความรุนแรงของสงครามได้ตกลงบนเหล่ากะลาสีและเราได้สูญเสียพวกเขาไปเกือบ 3,000 ชีวิตในการต่อสู้อันทรหดและไม่มีทีท่าว่าจะจบที่ดำเนินตลอดทั้งวันทั้งคืนและตอนนี้ก็ยังดำเนินต่อไปโดยไม่มีการหยุดพักสินค้าจะถูกจัดส่งจากประเทศนี้แอตแลนติกเหนือกุมภาพันธ์ปี 1942 ประเทศที่กองทัพเรือมีความเชื่อในธรรมเนียมที่ว่าช่างหัวตอร์ปิโดมุ่งไปข้างหน้าเต็มกำลังและนี่คือขบวนเรือที่ขนส่งกองทหารและเสบียงไปยังเกาะบริเตนใหญ่ซึ่งสำคัญยิ่งต่อการทำสงครามของประเทศพันธมิตรขบวนเรือเพลี่ยงพล้ำต่อเรือดำน้ำของเยอรมันได้ง่ายๆเมื่ออยู่ท่ามกลางมหาสมุทรแอตแลนติกนอกระยะบินคุ้มกันในบริเวณที่เรียกว่าหลุมดำเรือของสหรัฐเครื่องบินคุ้มกันส่งข้อความถึงเรือ Greyhound เรามาถึงจุดสิ้นสุดระยะคุ้มกันแล้วตอนนี้ต้องขอลาไปก่อนขอให้โชคดีในการข้ามหลุมดำเครื่องบินของพันธมิตรจะพบคุณในอีกฝั่งขอให้พระเจ้าคุ้มครอง Greyhound ถึงเครื่องบินคุ้มกันขอบคุณสำหรับการอารักขาขอให้บินกลับอย่างปลอดภัยขบวนเรือ SX-25 จุดหมายลิเวอร์พูลอังกฤษเรือลำเลียงทหารและเสบียง37 ลำคุ้มกันโดยเรือรบ4ลำนำโดย Greyhound และนี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดของหนังเรื่องนี้ซึ่งพระเอกครับเขาคือกัปตันเรือ Greyhound ชื่อว่าเออร์เนสเขากำลังสวดมนต์ข้าแต่พระผู้บิดาขอให้ทูตสวรรค์ของท่านสถิตอยู่กับข้าพเจ้าเพื่อที่ว่าศัตรูชั่วร้ายจะได้ไม่มีอำนาจเหนือข้าพเจ้าเอเมนพระเอกล้างหน้าหนังเนี่ยตัดย้อนมา2เดือนก่อนซานฟรานซิสโกแคลิฟอร์เนียธันวาคมปี 1941 ซึ่งนี่คือวันคริสต์มาสพระเอกได้เจออีวี่แฟนสาวที่ดูใจกันอยู่เขามอบของขวัญให้เธอมันเขียนว่าเมื่อวานวันนี้และตลอดไปอีวี่เนี่ยก็มีให้เขาเหมือนกันครับมันคือรองเท้าพร้อมกับโมเดลเรือยินดีด้วยกับตำแหน่งผู้บัญชาการของคุณที่ได้มาสักทีพระเอกบอกหลังจากถูกดองมาหลายปีก็ได้คุมเรือพิฆาตระดับเฟรชเชอร์แล้วคุณคู่ควรกับมันฉันรู้หลังจากโจมตีเพิร์ลฮาร์เบอร์พวกเขาจะต้องการคนแบบคุณพระเอกบอกหลังจากวันที่1ผมก็ต้องไปรายงานตัวกับฐานนอร์ฟอกอีวี่ก็แปลกใจไม่ใช่ฐานเทรเซอร์ไอแลนด์เหรอกองทัพเรือชอบทำอะไรไม่เข้าท่าอย่างนี้แหละจากนั้นก็ต้องไปอบรมและเรียนรู้ยุทธวิธีแคริบเบียนจาเมกาหมู่เกาะบาฮามาสคิวบาใช้ชีวิตแบบว่างๆจากนั้นก็ทำงานเต็มเวลา มากับผมสิพูดจริงๆนะพระเอกส่งตั๋วให้ผมจะขอคุณแต่งงานบนหาดทรายร้อนไงอีวี่เนี่ยก็อยากไปอยู่แต่คงทำไม่ได้โลกมันบ้าไปแล้วรอจนกว่าเราจะได้มาอยู่ด้วยกันเถอะพระเอกเก็บมันคืนผมจะมองหาคุณเสมออีวี่แม้ว่าผมนั้นจะอยู่ห่างไกลหลายพันกิโลเมตรผมหวังจะได้เห็นคุณมาหาผมในไม่ช้าเพราะเมื่อคุณทำแบบนั้นมันเป็นความรู้สึกที่ดีที่สุดในโลกกลับมาปัจจุบันพระเอกแต่งตัวหน้ากระจกเขียนไว้พระเยซูคริสต์ยังคงเหมือนเดิมทั้งเมื่อวานวันนี้และตลอดไป วันพุธเวรยามกะสาย 8 โมงเช้าถึงเที่ยงก่อนการบินคุ้มกัน 50 ชั่วโมงพระเอกไปทานมื้อเช้าสวัสดีลูกเรือชาลีบอกขบวนเรือจะถึงหลุมดำในอีก 3 วันไม่มีอะไรยกเว้นกะลาสีขี้เบื่อ2คนเอาเวลาว่างมาต่อยกันแชนนอนกับเฟรเซอร์ลูกเรือเริ่มประสาทกินเชฟที่ชื่อว่าคลีฟแลนด์ถามหลับสบายดีไหมครับกัปตันพระเอกตอบเขาไม่มีความสามารถในการหลับบนเรือตอนนี้คลื่นทะเลสูงจนเสิร์ฟอาหารร้อนไม่ได้พระเอกเรียกกะลาสีแชนนอนกับเฟรเซอร์ที่มีเรื่องต่อยกันมาพบเขาให้อธิบายมาเฟรเซอร์บอกเขาเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นแชนนอนเนี่ยก็พูดคำเดียวกันฐานะกัปตันพระเอกยอมให้เกิดเรื่องการชกต่อยบนเรือไม่ได้ดังนั้นจงฟื้นฟูความสัมพันธ์ที่พวกคุณทำเสียหายและมอบสันติแก่ผมทั้งสองยังไม่เข้าใจแต่ยังไม่ทันเคลียร์เรื่องนี้เนี่ยพระเอกก็ถูกเรียกตัวไปยังหอบังคับการเขาบอกกะลาสีทั้งสองหากมีเรื่องนี้เกิดซ้ำจะมีการลงโทษอย่างหนักชาลีสั่งทั้งคู่กลับไปทำงานดีที่ไม่โดนหนักกว่านี้พระเอกมายังหอบังคับการเรือคุ้มกันอีเกิลและแฮร์รี่อยู่นอกตำแหน่งห่างขบวนไป6ไมล์ทะเลพวกเขาแล่นออกไปเองประมาณ2ชั่วโมงก่อนพระเอกส่องกล้องดูกัปตันเรืออีเกิลแจ้งว่าขอเริ่มต้นวันด้วยการล่าจากนั้นแฮร์รี่ก็ไปด้วยพระเอกส่องกล้องดูอีกฝั่งจนพบเรือนำขบวนทหารมาแจ้งอีกข้อความจากผู้บังคับการเรือพาณิชย์ผู้การขบวนถึงผู้คุ้มกันเรื่องวิทยุความถี่สูงรายงานว่าพบสัญญาณเยอรมันเคลื่อนทำมุม87องศาจากทิศเหนือจริงในระยะ15ถึง20ไมล์ทะเลผู้บังคับการเรือพาณิชย์แจ้งว่าน่าจะเป็นเรืออูหรือก็คือเรือดำน้ำของเยอรมันครับพระเอกส่งข้อความกลับไปว่าเราจะหามันให้เจอ พระเอกบอกคาลิงเขาขอสั่งคัดท้ายเดินหน้าเต็มกำลังกันหางเสือไปทางขวา79องศาพระเอกแจ้งเรือคุ้มกันทุกลำนี่ Greyhound กลับไปยังตำแหน่งของคุณทันทีเราพบข้าศึกที่มุมแนวราบ87องศาในระยะ15ถึง20ไมล์ทะเลพระเอกบอกเรือดิกกี้เปลี่ยนตำแหน่งมาคุ้มกันขบวนเรือทางกลาบขวามีพวกหลงขบวนประเมินเวลาผิดเลยต้องเปลี่ยนทิศทางให้เครื่องโซน่าของคุณดักอยู่ทางปีกขวาพระเอกสั่งการรับหักขวาเต็มที่ไปที่87องศาเผชิญหน้ากับเยอรมันทุกคนประจำสถานีรบลูกเรือทุกคนรีบเตรียมการเตรียมอาวุธยุทโธปกรณ์พร้อมพระเอกสั่งอีเกิลให้มาอยู่หน้าขบวนแทน Greyhound เราจะไปตามล่าหาเป้าหมายดิกกี้คุ้มกันปีกขวาด้วย อีเกิลแฮร์รี่นี่ Greyhound พวกคุณจะไปถึงเป้าหมายโดยใช้เวลาแค่ไหนซึ่งอีเกิลคือ 20 นาทีส่วนแฮร์รี่อยู่ห่างจากทางซ้ายของขบวน 4 ไมล์ทะเลพระเอกบอกกลับตำแหน่งให้เร็วที่สุดวสันต์รายงานพระเอกเขามาแทนคาลิงคุมดาดฟ้าเรือแล้วก็นำเรือพระเอกบอกตำแหน่งเป้าหมายและขอสั่งคัดท้ายบอกคนนำสารไปเอาเสื้อคลุมขนแกะที่อยู่ในห้องมาให้เขาพระเอกแจ้งศูนย์ยุทธการซึ่งชาลีอยู่ที่นั่นเราตามสิ่งที่น่าจะเป็นเรือดำน้ำที่มุม 87 องศาระยะ 15-20 ไมล์คาดว่ามันจะโผล่มาในเรดาร์พื้นน้ำของคุณศูนย์ยุทธการรับทราบพระเอกพูดออกอากาศบอกทุกคนนี่เสียงจากกัปตันเราจะไล่ล่าเป้าหมายขอให้พวกเราปฏิบัติหน้าที่ให้ดีเราถูกฝึกมาเพื่อการนี้ที่เรดาร์ยังไม่เจออะไรทหารทุกคนนิ่งจดจ่อและมันก็โผล่มาครับชาลีแจ้งกัปตันเป้าหมายอยู่ที่มุมแนวราบ 92 องศาระยะ 15 ไมล์ทะเลเป้าหมายมีลักษณะยังไงน่าจะเป็นเรือดำน้ำเยอรมันลอยสู่ผิวน้ำและอาวุธขึ้นลำพร้อมโจมตีเราพวกเขากำหนดเส้นทางที่ 92 องศาพระเอกบอกกองอาวุธแจ้งข่าวออกไปอย่ายิงจนกว่าจะมีคำสั่งจากเขาข้าศึกใกล้เข้ามาที่ระยะ 11 ไมล์ทะเลมุมแนวราบ 94 องศาและก็ใกล้เข้ามาเรื่อยๆจนตอนนี้ 9.5 ไมล์วสันต์บอกกัปตันอยู่ในระยะยิงของปืนลำกล้อง 5 นิ้วพระเอกบอกเราดูตำแหน่งได้จากแค่เรดาร์ให้เห็นด้วยสายตาก่อนจะดีกว่าทหารทุกคนรอฟังคำสั่งอย่างจดจ่อรอแบบรายวินาทีครับเรือข้าศึกดำลงน้ำชาลีแจ้งเป้าหมายได้หายไปเรดาร์ตรวจจับไม่พบในระยะ 6 ไมล์พระเอกถามมันคือยังไงชาลีบอกเหมือนมันจะดำลงไปจุดบนเรดาร์ค่อยๆหายไปวสันต์ออกความเห็นเขาเห็นเราพอเก็บออกซิเจนเสร็จก็เลยดำลงไปจุดจอบนเรดาร์แสดงให้เห็นว่าเขามุ่งหน้ามาหาขบวนเรือพระเอกถามกำหนดรัศมีที่จะค้นหาได้ไหมชาลีบอกว่าทำได้แต่ในอีก10 นาทีรัศมีจะกลายเป็น3 ตารางไมล์พระเอกจึงสั่งออกไปขอจุดสกัดกั้นถ้าเป้าหมายแล่นตามเส้นทางเดิมที่ความเร็ว6 น็อตชาลีรีบคำนวณวิธีสกัดกั้นอยู่ที่ 96 องศาพระเอกบอกเตือนเขาด้วยถ้าห่างจากจุดสกัด 2 ไมล์ทะเลก่อนจะสั่งหักขวาไปที่ 96 องศาบนผิวทะเลยังไม่เห็นศูนย์ยุทธการแจ้งว่าห่างจากจุดสกัด 2 ไมล์แล้วพระเอกบอกว่าสันชะลอเรือเพื่อใช้โซน่าปรับความเร็วอยู่ที่ 22 น็อตซึ่งโซน่าก็ตรวจพบที่ 91 องศาระยะไม่แน่นอนคนนำสารเอาเสื้อแกะมาให้พระเอกอีกฝ่ายบอกวางไว้ที่หม้อน้ำทหารคนหนึ่งบอกว่ามีข้อความจากกองทัพอังกฤษแต่อีกคนก็รายงานเช่นกันถึงสิ่งที่โซน่าตรวจพบระยะ 91 องศาตอนนี้เขาเลี้ยวดูเหมือนว่ากำลังจะหนีเราพระเอกถามมีเสียงใบจักรหรือเปล่าอีกฝ่ายตอบว่าไม่และเป้าหมายก็อยู่ตรงหน้าระยะ1 ไมล์ยังไม่ได้ยินเสียงใบจักรพระเอกคิดแป๊บและสั่งคัดท้ายไปที่ 91 องศาโซน่าแจ้งตอนนี้เป้าหมายหายไปแล้วพระเอกสั่งค้นหาล่วงหน้าไป 30 องศาทั้งกราบซ้ายและขวาโซน่าทำตามก่อนจะตรวจพบที่มุมแนวราบ 66 องศา ระยะไม่แน่นอนพระเอกรีบสั่งหันหางเสือไปทางซ้ายสุด Greyhound หันซ้ายปล่อยหางเสือปรับเรือให้ตรงพระเอกขอทราบสภาพในมุมแนวราบรอบเรือและสั่งเดินหน้าโซน่ารายงานไฮโดรโฟนจับเสียงได้ใบจักรหมุนช้าน่าจะ60รอบต่อนาทีที่ระยะ 1,100 หลากราบขวามุมแนวราบ1องศาพระเอกสั่งเตรียมเคลื่อนที่ฉับพลันจากโซน่ามุมแนวราบ15องศาระยะ 1,100 หลาพระเอกสั่งหันหางเสือไปทางซ้ายเต็มที่จากโซน่าตรวจพบที่กราบซ้ายมุมแนวราบ12องศาระยะ 1,000 หลาและเข้าใกล้เรื่อยๆผลนำสารจามก่อนจะรายงานต่อจากโซน่าวสันบอกถ้าทำแบบนั้นอีกเขาจะสั่งปลดซะโซน่าแจ้งตรวจพบแนวราบ6องศาระยะ900หลาวสันบอกพวกเขาหักซ้ายสุดตัวเลยพระเอกสั่งหันหางเสือไปทางขวาทุกคนเนี่ยก็งงและมองหน้ากันก่อนจะทำตามที่บอกจากโซน่าไฮโดรโฟนตรวจไม่พบจับเสียงไม่ได้ลูกเรือมองหน้ากันวสันมองกัปตันพระเอกพูดกับตัวเองจงยอมรับรู้พระเจ้าแล้วพระเจ้าจะนำทางเจ้าจากโซน่าตรวจจับไม่พบทุกคนนิ่งรอและไม่กี่วิต่อมาโซน่าก็พบข้าศึกที่มุมแนวราบ24องศาระยะ800หลาจากโซน่าตรวจพบที่กราบขวามุมแนวราบ11องศาระยะ70หลาพระเอกสั่งหันหางเสือไปทางขวาโซน่าแจ้งตรวจพบที่กราบขวามุมแนวราบ12องศาระยะ600หลาพระเอกสั่งโลเปสรอสัญญาณยิงลูกระเบิดน้ำลึกอีกฝ่ายพร้อมยิงจากโซน่าตรวจพบที่มุมแนวราบ1องศาระยะ500หลาและใกล้เข้ามาเขาแล่นช้ามากเป้าหมายอยู่ตรงหน้าระยะ300หลาโซน่าแจ้งเป้าหมายอยู่ในระยะค้นหาขั้นต่ำไฮโดรโฟนจับเสียงได้ดังมากๆใบจักรหมุนเร็วเกินไปมันพยายามหลบไม่ให้เราเห็นพระเอกบอกตอนนี้แหละโลเปสบรรจุแล้วยิงระเบิดน้ำลึกให้ไวและต่อเนื่องบรรจุแล้วยิง Greyhound ยิงออกไปพระเอกส่องกล้องดูก่อนจะสั่งหันหางเสือไปทางขวาสุดแต่เหมือนพวกเขาจะล้มเหลวครับไม่พบคราบน้ำมันไม่มีเศษเรือพระเอกสั่งแล่นเรือไปยังทิศตรงข้ามรักษาเส้นทางเอาไว้สั่งโซน่าเมื่อเราเปลี่ยนทิศให้กวาดตรวจจากหัวเรือสองฝั่งตามปกติพระเอกแจ้งเรือลำอื่นนี่ Greyhound เราปะทะข้าศึกแล้วแต่ยิงไม่เข้าเป้าครั้งสุดท้ายที่พบคือมุมแนวราบ295องศามุ่งหน้าไปที่ขบวนวางแนวป้องกันให้หนาแน่นเขาจะอยู่ในระยะยิงขบวนแต่ด้านนอกเนี่ยลูกเรือก็ตะโกนมาน้ำมันที่กราบขวากลางลำพระเอกรีบไปดูน้ำมันกับเศษเรือครับที่กราบขวาของลำห่างไป500หลาพวกเขาทำสำเร็จโซน่าแจ้งมีเสียงเรือที่กำลังจมพระเอกบอกเราจัดการได้แล้วลูกเรือก็ตะโกนดีใจพระเอกบอกเป่านกหวีดและพูดออกใหม่นี่เสียงจากกัปตันดูเหมือนว่าเราจะจมเป้าหมายนั้นได้แล้วโดยความสามัคคีของทุกคนทำได้ดีมากพระเอกบอกว่าสันถอนกำลังจากสถานีรบเฝ้ายามตามปกติและจัดการให้มีอาหารจานร้อนถ้าเป็นไปได้พระเอกแจ้งขบวนตอนนี้จัดการเป้าหมายได้แล้ววสันถามจะให้ไปนำซากเรือข้าศึกมายืนยันว่าเราจมมันได้ไหมครับพระเอกบอกว่าไม่เราจะกลับไปประจำการพระเอกไปพบทหารเรือประจำโซน่าพระเอกกล่าวชมทำได้ดีมาก พระเอกพบดอสันที่จะบอกข่าวจากกองทัพอังกฤษก่อนหน้า พวกเขาดักสัญญาณเยอรมันได้เมื่อ 2 ชั่วโมงที่แล้วยังต่ำคาดว่าน่าจะมีการเคลื่อนไหวของข้าศึกที่ตำแหน่งโอพระเอกมองคราบน้ำมันนายสตรอมต้นหนเรือกล่าวแสดงความยินดีนั่นเป็นเรืออูลำแรกของเราหมดนาซีไป 50 คนพระเอกบอกใช่วิญญาณ 50 ดวงไงตอนนี้พวกเขาอยู่ตำแหน่งโอจากการไล่เรืออูเมื่อครู่ทำให้เชื้อเพลิงสำรองลดลงพระเอกบอกงั้นจากนี้ก็ให้ประหยัดสุดความสามารถพระเอกเปลี่ยนมาใส่เสื้อขนแกะสวมหมวกปกติแต่ยังไม่ทันได้พักก็มีรายงานด่วนเข้ามาอีกมีพลุสัญญาณ2ลำจากท้ายเรือพระเอกขอสั่งคัดท้ายและออกไปดูเป็นเรือจากเดสโปติโกครับเรือพาณิชย์ลำสุดท้ายของขบวนที่กำลังลุกไหม้พระเอกให้แจ้งเรือคุ้มกันทุกลำว่าเราจะไปท้ายขบวนส่งเรือคาร์ดิน่าไปช่วยด้วยสั่งทุกคนประจำสถานีรบใช้ความเร็วปกติตอนนั้นข้าศึกก็ได้ยิงตอร์ปิโดมาที่ Greyhound ครับจากมุมแนวราบ205องศาระยะ500หลาพระเอกรีบไปดูและสั่งหักขวาเต็มที่ระบุมุมแนวราบของจุดที่ยิงมันมาสิซึ่งคือ160องศาพระเอกบอกชาลีเขาจะเล่นหลบตอร์ปิโดสั่งต้นหนหักซ้ายตีไปยังทิศตรงข้ามเข้าสู่แนวป้องกันให้เราไปอยู่ระหว่างคาร์ดิน่ากับเรืออูลำนั้นข้อความจากคาร์ดิน่าแจ้งว่ากู้ภัยเรียบร้อยพระเอกสั่งคนนำสารส่งไปว่ากลับเข้าขบวนให้เร็วที่สุดเคลื่อนที่หลบหลีกเป็นฟันปลาพระเอกมองเรือเดสโปติโกที่กำลังจมน้ำจากโซน่าเสียงมีระยะไกลกลาบซ้ายท้ายเรือไม่ทราบมุมแน่นอนคาดว่าลำเรือถูกทำลายคาร์ดิน่าส่งข้อความกลับมาอีก2ชั่วโมงจะถึงขบวนช่วยเดสโปติโกได้42คนชาลีแจ้งเรากำลังจะเป็นน้ำแข็งแต่เรือแฮร์รี่โทรมาซะก่อนพบจุดบนจอเรดาร์ที่มุมแนวราบ91องศาดูเหมือนมีเรือดำน้ำ2ลำอยู่หน้าขบวนเลยระยะ10ไมล์ทะเลดิกกี้ก็แจ้งมารวมทั้งอีเกิลครับพวกเขาเนี่ยพบเหมือนกันและก็ยังมีมาอีกตอนนี้มีเรือข้าศึก4ลำพระเอกสั่งให้แล่นเป็นฟันปลา20องศาหันหางเสือไปทางซ้ายบอกเรือทุกลำโจมตีได้ถ้าหากใครเข้ามาในระยะขอให้โชคดีชาลีบอกฝูงหมาป่ากำลังแอบตามเรามาพวกมันใช้วิธีรุมโจมตีใช่มันรอให้ถึงเวลากลางคืนตอนที่เรามองไม่เห็นพระเอกสั่งชาลีกลับลงไปเฝ้าดูเรดาร์พื้นน้ำเพื่อเจอสหายเยอรมันแถวนี้สัญญาณจากเรือพาณิชย์พบสัญญาณภาษาเยอรมัน15ไมล์ด้านหน้าซึ่งนอกเรือเนี่ยบรรยากาศหนาวมากพระเอกต้องการถุงมือชาลีบอกเรือเยอรมันขึ้นมาบนผิวน้ำระยะ3ไมล์พระเอกสั่งหันหางเสือไปทิศนั้นแต่เรดาร์มันไม่แม่นเพราะว่าโดนความเย็นเล่นงานทำให้ไม่รู้พิกัดที่แม่นยำพระเอกสั่งต้นกลไปดูด้วยบอกโลเปสให้สั่งคนยิงล็อกเป้าได้ก็ยิงเลยหมุนแนวเรือเป็น203องศาระยะ 2.5 ไมล์ทะเลตอนนั้นทางกราบซ้ายเนี่ยมีการยิงกันพระเอกสั่งหันหางเสือไปทางซ้าย180องศากระทั่งพบเรืออูที่กราบขวาหน้าฝ่ายควบคุมการยิงแจ้งว่ามีการยิงปืนลำกล้อง5นิ้วไปที่เป้ายิงไป11รอบแต่ไม่โดนพระเอกสั่งหันหางเสือไปทางซ้าย100องศาเขาส่งข้อความถึงคาร์ดิน่า Greyhound ต้องกลับไปที่ตำแหน่งหน้าขบวนเพื่อจัดการเป้าหมายให้คาร์ดิน่ายิงเรืออูซะจมมันให้ได้ด้านต้นกลเขาบอกชาลีเรดาร์ไม่ได้ขัดข้อง reset ได้แต่จะใช้การไม่ได้2ชั่วโมงชาลีแจ้งพระเอกต้นกลทำเต็มที่แล้วเราคงต้องใช้เรดาร์แบบนี้ไปก่อนเวลาล่วงมา เวรยามกะเย็น 4 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มก่อนการบินคุ้มกัน 36 ชั่วโมงตอนนี้เรือต้องลดความเร็วไม่งั้นใบจักรอาจจะระเบิดพระเอกสั่งตามนั้นชะลอความเร็วลงดับไฟเรือเปลี่ยนเป็นสีแดงเชฟนำอาหารอุ่นมาให้พระเอกแต่ก็ได้แค่จิบกาแฟพลุสัญญาณก็มาอีกครั้งคนเฝ้ายามแจ้งว่ามีการยิงที่มุมแนวราบ 46 องศา 3 ไมล์ทะเลพระเอกสั่งทุกคนประจำสถานีรบหันหางเสือไปทางซ้ายเต็มที่ตัดหน้าขบวนไปเลยส่วนยุทธการแจ้งพบเรือที่มุมแนวราบ 36 องศา 1.5 ไมล์พระเอกสั่งทุกคนที่คุมการยิงยิงได้ตามใจเลย Greyhound ยิงออกไปแต่ด้านหน้าดันมีเรือพาณิชย์ผ่านมาครับพระเอกสั่งหยุดยิงก่อนหันหางเสือไปทางซ้ายสุดทั้งสองลำเกือบชนกันพระเอกสั่งแล่นที่ความเร็วปกติกระทั่งเจอเรืออู่ของเยอรมันที่มุมแนวราบ 12 องศาระยะพันหลาอยู่ระหว่าง Greyhound กับเรือบรรทุกสินค้าเรืออูยิงโจมตีเรือบรรทุกสินค้าโรเปสยิงสวนไปแต่พระเอกบอกให้หยุดก่อนมีเรือบรรทุกสินค้าอยู่หน้าแนวยิงแต่ไม่ทันแล้วครับเรือพันธมิตรยิงกลับมาหรือว่าไม่รู้ว่าเป็นพวกเดียวกันส่งผลให้ลูกเรือบางคนในบาดเจ็บพระเอกส่องกล้องดูเรืออูกำลังใกล้เข้ามาเขาสั่งหักขวาเต็มที่ใช้ความเร็ว2 ใน 3เตรียมตัวยิงเป้าหมายถ้ามันดำหนีเราจะกระหน่ำด้วยระเบิดลูกเรือบอกว่านั่นคือบาสโกเป็นเรือบรรทุกน้ำมันมันระเบิดได้พระเอกสั่งชะลอความเร็วให้เหลือ1 ใน 3ระวังเรือพาณิชย์นั้นด้วยเรืออูกำลังจะดำลงพระเอกสั่งเตรียมระเบิดที่ผิวน้ำสั่งโซน่าตรวจกลาบขวาส่วนกลางลำโซน่าแจ้งมีเสียงใบจักรมากไปเขาฟังไม่ออกเรืออูปล่อยบางอย่างออกมาครับโซน่ารีบแจ้งเจอแล้วใกล้ๆเลยกลาบขวา 83 องศาพระเอกสั่งยิงทันทีชุดแรกผ่านไปเขาสั่งยิงอีกรอบปรับเรือให้ตรงแล่นตรงไปพระเอกพูดกับตัวเองขอให้โดนทีเถอะแต่แล้วโซน่าก็แจ้งครับเสียงใบจักรมีพิรุธมันไม่เคลื่อนไหวอาจเป็นเป้าหลอกพระเอกก็นิ่งลูกเรือทุกคนเนี่ยก็มองหน้ากันและไม่นานเรือฝั่งพันธมิตรก็ระเบิดซึ่งเป็นเรือน้ำมันลูกเรือเห็นมีคนรอดเขาอยู่ในน้ำคาดีน่าก็ส่งข้อความมาเรือพาณิชย์ท้ายขบวนเป็นอันตรายกำลังมีการโจมตีเกิดขึ้นต้องการความช่วยเหลือด่วนที่สุดลูกเรืออีกคนก็มาแจ้งมีคนรอดชีวิตที่500 หลาทางกลาบขวาให้ไปช่วยไหมครับพระเอกนิ่งคิดลูกเรือเนี่ยก็รอการตัดสินใจสุดท้ายเขาสั่งลงไปที่กลางเรือทอดตาข่ายกู้ภัยช่วยคนพวกนั้นขึ้นจากน้ำสั่งหยุดเดินเครื่องทิ้งน้ำหนักลงที่ท้ายเรือส่งข้อความกลับถึงคาดีน่าเราจะไปช่วยให้เร็วที่สุดวินาทีนี้ทุกปัญหาเนี่ยโถมเข้ามาไม่ยั้งหน้าที่กัปตันคือตัดสินใจให้ดีที่สุด โซน่ามารายงานพระเอกถึงความผิดพลาดที่เกิดขึ้นเขาไม่เคยเจอมันมาก่อนมันคือเป้าหลอกที่เยอรมันชอบใช้เรียกกันว่าการโยนยามันขนาดพอๆกับตู้เย็นจะปล่อยแก๊สออกมาเหมือนกับยาเม็ดฟู่พวกนาซีแค่โยนมันลงน้ำแล้วมันก็จะลอยอยู่อย่างนั้นขณะที่เราเปลืองระเบิดน้ำลึกพระเอกสั่งลงรายละเอียดในรายงานหลังปฏิบัติเพื่อให้แน่ใจว่าเรือลำอื่นจะรู้ถึงเรื่องนี้โซน่าขอโทษเขาน่าจะรู้เรื่องนี้พระเอกไม่กล่าวโทษทำดีละขอบใจ ชาลีบอกพระเอกเราไม่มีทางรู้ได้หรอกพวกเขาช่วยคนขึ้นมาได้เหลือรอดเพียง4คนตอนนั้นก็มีพลุไฟสัญญาณมาจากด้านหลังอีกพระเอกสั่งการใช้ความเร็วสูงสุดเราจะมุ่งหน้าไปที่นั่นแต่ยังไม่ทันได้ไปครับเรือลำนั้นก็ระเบิดมันคือเรือเซาแลนด์เรือส่งกำลังบำรุงของอเมริกาเรือแฮร์รี่ก็แจ้งมาเป้าหมายรักษาความเร็วอยู่รอบอาณาเขตของเราเรือพระเอกช่วยเหลือเซสแลนด์มีรอดชีวิต 28 คนและตอนนี้เรดาร์กลับมาใช้การได้แล้วตอนนั้นครับหมาป่าเทาเกรวูฟเรือของเยอรมันก็ได้ติดต่อมาครั้งแรกมันบอกเราล่าคุณกับเพื่อนๆอีเกิลดิกกี้กับแฮร์รี่เรามองดูเรือของคุณจมลงใต้ทะเลฟังสหายคุณกรีดร้องขณะที่กำลังจะตายจะต้องเสียไปเท่าไหร่กว่าคุณจะช่วยพวกเขาทันเกรวูฟหิวโหยอย่างมากพระเอกสั่งเปลี่ยนช่องสัญญาณเพื่อให้เสียงจากข้าศึกหายไปไม่นานนักทั้งนิกเกิลดิกกี้และแฮร์รี่ต่างก็รายงานพบข้าศึกกำลังใกล้เข้ามาดูเหมือนพวกมันกำลังจะรุมสกรรมเราสองฝ่ายได้เปิดฉากโจมตีวันพฤหัสเวรยามกะเช้า ตี 4 ถึง 8 โมงก่อนการบินคุ้มกัน 26 ชั่วโมงจากการปะทะเมื่อคืนครับตอนนี้ไม่พบเป้าหมายเรือที่พังไปในคืนที่ผ่านมามี 5 ลำเสียหาย 2 ลำรอดชีวิต 23 รายและมีผู้เสียชีวิต 210 รายสงบได้ไม่นานอีเกิลเนี่ยก็พบเป้าหมายอีกครั้งพระเอกจะรีบไปช่วยบอกโลเปสเราจะใช้ระเบิดน้ำลึกแต่เรือเอกก็แจ้งลูกระเบิดน้ำลึกเราไม่พอเหลือแค่ 6พระเอกโทรหาชาลีเขารู้ว่ามันเสี่ยงเราต้องฝ่าฝืนระเบียบจะไปถึงระยะบินคุ้มกันได้เร็วแค่ไหนชาลีรีบคำนวณคำตอบคือ 24 ชั่วโมงตอนนี้ 8 โมงเช้าลีฟแลนด์เตรียมอาหารพระเอกยังไม่ได้กินอะไรเลยตั้งแต่ออกจากฝั่งแต่แล้วก็มีข้าศึกเข้ามาพระเอกสั่งดิกกี้ทำยังไงก็ได้อย่าให้มันโผล่ขึ้นมาบนน้ำเป้าหมายอยู่ระยะไกลที่มุมแนวราบ 160 องศามันยิงตอร์ปิโดมาทางกราบขวากลางลำระยะ 400 หลาและเพิ่มอีก 2 ลูกพระเอกสั่งหักขวาให้สุดดิกกี้ยิงระเบิดน้ำลึกโซน่าแจ้งมาเป้าหมายอยู่ในระยะค้นหาขั้นต่ำตอนนั้นเรืออู่มันได้โผล่มาท้ายกราบขวาดิกกี้บีบให้มันโผล่ขึ้นมาเพราะได้รับความเสียหายเลยดำน้ำต่อไปไม่ได้เรือ Greyhound ยิงใส่ทันทีแต่ว่ามันอยู่ใกล้เกินไปครับลอดใต้วิถีกระสุนทำให้ไม่โดนแต่ดิกกี้เนี่ยสามารถทำได้สองลำได้บวกกัน Greyhound อยู่ในวิถียิงแล้วบอกดิกกี้หลบไปพระเอกสั่งทุกคนสังเกตเป้าหมายเองเตรียมยิงจากกราบซ้ายหลบไปสิดิกกี้พวกมันยิงใส่ Greyhound ซึ่งเสียหายพอสมควรครับดิกกี้พ้นวิถีแล้วพระเอกสั่งทุกคนยิงทันทีเรือข้าศึกถูกทำลายทุกคนรีบดับไฟอีเกิลแจ้งพวกเขาเสียหาย3แผลแต่ยังอยู่สูงกว่าระดับน้ำพระเอกบอกดีมากกลับไปยังตำแหน่งในแนวป้องกันให้เร็วที่สุดจากการถูกโจมตีเมื่อครู่ Greyhound บาดเจ็บสาหัส3รายเสียชีวิตอีก3ครับและหนึ่งในนั้นคือบลีฟแลนด์เชฟที่คอยทำอาหารให้พระเอกประจำเขาถูกยิงตัวเละและที่เก็บศพก็ไม่พอแล้วชาลีบอกเราสามารถทำพิธีฝังศพที่ทะเลได้ใน10 นาทีพระเอกอนุญาตตามนั้นจากนั้นพวกเขาเนี่ยก็ร่วมกันไว้อาลัยจัดพิธีศพอย่างสมเกียรติที่สุดให้กับลูกเรือที่เสียชีวิตแต่พิธียังไม่เสร็จดีลุสัญญาณก็มาอีกที่ท้ายขบวนอีเกิลถูกโจมตีแล้ว Greyhound จะไปช่วยขอให้ที่เหลือกวาดตรวจต่อไปถนอมเชื้อเพลิงไว้ เรืออีเกิลระเบิด พวกเขาถูกยิงหน้าห้องเครื่อง ไฟไหม้ภายในลำเรือ มีผู้เสียชีวิต เราจมไปทางกลาบขวา คาดว่าแล่นเร็วไม่ได้พระเอกบอกทำยังไงก็ได้ อย่าให้จม วันพฤหัส เวรยามกะดึก 2 ทุ่มถึงเที่ยงคืน ก่อนการบินคุ้มกัน 14 ชั่วโมง ลูกเรือคนอื่นเปลี่ยนผลัด แต่กัปตันของเรายังคงอยู่ พวกเขาเห็นเรืออีเกิลที่เกือบจะล้มอยู่แล้ว อีเกิลติดต่อมาพอดี เรือเอียง 15 องศา ดาดฟ้าก็จม ขอความยินยอมสละเรือ พระเอกอนุญาต ผู้คุณทำเต็มที่ละพระเอกนิ่งคิด ก่อนจะเรียกชาลีมาพบ ทั้งสองมาคุยส่วนตัว ตอนนี้อีเกิลไม่อยู่แล้ว แฮร์รี่กับดิกกี้ก็มีระเบิดน้ำลึกกับเชื้อเพลิงไม่มาก เช่นเดียวกับเรา เราต้องการการบินคุ้มกัน ด้วยขอความช่วยเหลือด่วนจากกองทัพอังกฤษ ชาลีตกลง พระเอกบอก ถ้าเมื่อวานเขาฉลาดกว่านี้ เราก็คงไม่ต้องมาเสี่ยงขนาดนี้ แต่ชาลีบอก กัปตัน เพราะคุณเราถึงยังไม่ตาย แต่สำหรับพระเอกมันยังไม่พอครับ หมาป่ายังติดต่อมาไม่หยุด บอกว่า Greyhound จะต้องตาย พระเอกสั่งเปลี่ยนช่องสัญญาณเพื่อตัดเสียงพวกมัน และพวกเขาก็ได้รับจดหมายความช่วยเหลือจากอังกฤษ วันศุกร์เวรยามกะสาย 8 โมงถึงเที่ยง ก่อนการบินคุ้มกัน 3 ชั่วโมง พระเอกสั่งคนนำสารไปเอารองเท้าสวมมาให้ เขาถอดรองเท้า หลังจากเดินเท้าแบบไม่พักทำให้เท้าเลือดออกเลยครับ ส่วนยุทธการแจ้งพบ 2 จุดที่มุมแนวราบ 99 องศา เรดาร์พื้นน้ำก็เจอเป้าหมาย พระเอกแจ้งเรือคุ้มกันทุกลำ รักษาตำแหน่งป้องกันไว้ สั่งลูกเรือ Greyhound ประจำสถานีรบว่าสันเห็นเลือดที่พื้น ซึ่งมาจากพระเอก หมาป่าเทาเนี่ยยังวิทยุมารบกวน บอกว่า Greyhound และพวก ยังไงก็ไม่รอดไม่มีทาง ทุกคนจะต้องตายวันนี้ เรดาร์ตรวจพบที่ 110 องศา Greyhound เนี่ยก็โจมตีทันทีข้าศึกปล่อยตอร์ปิโดมา พระเอกสั่งหักหลบ แต่มันเนี่ยก็ยังยิงลูกที่ 2 มาจากอีกทิศ พระเอกก็วิเคราะห์ และก็สั่งการออกไป ให้ปรับเรือให้ตรง เตรียมรับแรงกระแทก ตอร์ปิโดเฉียดพวกเขาไปนิดเดียวครับ รอดไปได้แบบโคตรลุ้น พระเอกสั่งปรับเรือแล้วแล่นไปตรงๆ ไปหาเป้าหมายที่ 119 องศา เดินหน้าเต็มกำลัง Greyhound ยิงโจมตีเรื่อยๆข้าศึกปล่อยตอร์ปิโดมาอีกลูก พระเอกสั่งหักซ้าย แนวราบ 100 องศาทำให้รอดไปอีกครั้ง และก็เป็นพวกเขาครับที่ยิงโดนข้าศึกแล้ว หมาป่าเทาโผล่ขึ้นผิวน้ำทำให้ยิ่งง่ายต่อการยิง พระเอกสั่งหันหัวเรือ จะได้ยิงกราดจากด้านข้าง และอย่าให้มันเข้าใกล้กราบขวา ล็อกเป้าได้ก็ยิงเลย Greyhound รัวใส่อีกชุด คราวนี้ไม่เหลือ หมาป่าเทาระเบิด แต่ก็ยังมีเรือดำน้ำมาอีกลำ มันเล็งเป้ามาที่เรา แต่ตอนนั้นเรือคุ้มกันจากอังกฤษก็มาพอดี พวกเขาปล่อยระเบิดน้ำลึกจนจัดการมันได้สำเร็จ ลูกเรือทุกคนโล่งรวมถึงพระเอกเขาส่งจดหมาย ถึงผู้การขบวน เรือคุ้มกันทุกลำ โซน่าและเรดาร์ตรวจสอบไม่พบอะไร เรือคุ้มกันทุกลำกลับไปยังตำแหน่งได้ ตอนนั้นมีเรือพิฆาตสัญชาติบริติช HMS Demon กำลังวิ่งเข้ามา คนนำสารก็มาแจ้งพอดี กองกำลังอังกฤษบอกให้พระเอกไปรายงานตัวกับเดมอนทางวิทยุ พระเอกคุยกับเดมอน อีกฝ่ายก็พูดขึ้น เราได้ข่าวว่าคุณเจอของแข็ง พระเอกเนี่ยก็รายงานสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อ 48 ชั่วโมงที่ผ่านมา เดมอนก็หัวเราะและกล่าวชมว่าทำได้ดีมาก จากนี้พวกเขาจะรับช่วงต่อ และพาขบวนไปยังลิเวอร์พูลขอให้ Greyhound นำดิกกี้กับแฮร์รี่ไปยังอู่กองทัพเรือในลอนดอนให้เร็วที่สุด นี่คือคำสั่งพระเอกก็รับทราบ ก่อนวางสายเดมอนเนี่ยก็แอบถามด้วยความสงสัย คุณข้ามทะเลมากี่ครั้งละพระเอกตอบ นี่คือครั้งแรกครับผม อีกฝ่ายก็หัวเราะ unbelievable ไม่น่าเชื่อเลย พระเอกเนี่ยก็แจ้งดิกกี้กับแฮร์รี่พวกคุณหมดหน้าที่ละให้มุ่งหน้าไปยังลอนดอน พระเอกเขียนจดหมายถึงผู้การขบวน ขอบคุณอย่างสุดซึ้งสำหรับความร่วมมือที่ยอดเยี่ยม ตอนนี้ร่างกายพี่แกนี่แทบไม่ไหวแล้วครับ พระเอกบอกคาลิง คุณจัดการไปเลยนะ มีอะไรให้มาหาผมที่ห้อง ในฐานะกัปตัน เขามองหน้าลูกเรือ อีกฝ่ายก็มองกลับ พระเอกเดินออกมา และก็มีเสียงเฮที่มาจากเรือดิกกี้กับแฮร์รี่ ที่ลูกเรือออกมาชื่นชม ร้องตะโกนให้กับเรือ Greyhound พระเอกน้ำตาซึมมอง ขบวนเรือส่งจดหมายมาบอก ขอบคุณ Greyhound ขอให้โชคดี พวกเขาจุดพลุให้ด้วยความซาบซึ้ง พระเอกกลับเข้าห้อง ล้างหน้านึกถึงอีวี่และสวดมนต์ขอบคุณพระเจ้าที่ทรงเมตตาปกป้อง ก่อนจะเอนตัวนอนอย่างหมดแรง แล้วหนังก็จบไป และนี่คือ Greyhound ซึ่งก็ทำคะแนนจาก IMDb ไปที่ 7 เต็ม 10 คะแนนครับ และ Rotten ฝั่งนักวิจารณ์เนี่ยได้ไปที่ 78% ครับ ฝั่งคนดู 75% หนังดีเลยครับ ซึ่งสร้างมาจากเรื่องจริงด้วย ใครชอบแนวนี้ก็บวกหนึ่งมาได้ครับ ซึ่งไม่ชมเต็มเรื่องทาง Apple TV และถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ อยากดูคลิปต่อไปกด sub แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ผม MangoMan แดนแห่งความสนุกและความมัน ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ